กำลังหาไอเดียทำทรงผมรับซัมเมอร์นี้โจมีวิธีทำผมง่ายๆให้ดูน่ารักมาฝากกันครับก่อนอื่นเลยเนี่ยโจจะใช้
โจ ครับ
oil ปกป้องเส้นผมจากความร้อนก่อนนะครับคนไหนผมโดนความร้อนบ่อยๆแบบโจเนี่ยแนะนำเลยโจใช้เนี่ยเป็น
ครับ เลย
Dove Bi-phase Serum oil ตัวนี้เลยครับคือเขามีการผสมผสานของเซรั่มและ
ครับ
oil เข้ากันอย่างลงตัวครับเนี่ยคือโจใช้แล้วผมหอมผมสวยไม่เหนียวเหนอะหนะเลยครับอ่ามาที่การทำผมทรงนี้นะครับเริ่มต้นเลยให้เพื่อนๆม้วนผมทั้งหัวก่อนโจอยากได้ลอนใหญ่ก็เลยใช้เป็นแกน
ครับ ก่อน
สามสิบแปดมิลลิเมตร ครับใครผมคลายง่ายเนี่ยใช้เป็นแกน สามสิบสองมิลลิเมตร ได้เลยแล้วสางลอนออกมาเนี่ยคือผมนุ่มถูกใจสุดๆขั้นตอนต่อไปโจจะถักเปียจากด้านบนที่เปียของโจเนี่ยก็จะเป็นเปียสามแล้วก็ใช้มือเก็บผมเพิ่มทีละช่อข้างหน้าครับดึงผมให้พองเน้นแค่ด้านบนเลยครับเปียหนึ่งข้างเสร็จเรียบร้อยฝั่งหนึ่งก็ใช้วิธีเปียผมแบบเดียวกันเลยโจจะบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับหลังทำผมเสร็จโจจะใช้
เลย ครับ วิธี สาม ดึง นี่ อีก เลย
Dove Bi-phase Serum oil อีกรอบนึงผมเราหอมผมสวยเงางามมากขึ้นใครที่อยากผมสวยเต็มสูตรแนะนำให้ใช้
ให้ ขึ้น เนี่ย
Dove Amino Bond Repair ทั้งเซตแบบโจนะครับด้วยพลังจาก
ด้วย
Amino Complex และ Biotin ทำให้ผมที่เสียรุนแรงกลับมาแข็งแรงจัดทรงง่ายอีกครั้งทรงไหนก็มั่นใจมากขึ้นซื้อมาลองใช้กันนะทุกคน
แค่ ทำ ไป